หมอปลานี่ก็พาอดีตแม่ชีนะครับไปพบหลวงพี่น้ำฝนนะฮะ มันก็เป็นเรื่องเป็นราวครับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างแม่ชีรินนะครับกับพระพลนั้นยังไม่จบไม่สิ้นครับเพราะล่าสุดเองเนี่ยพระพลนะครับถูกขับออกจากวัดเดิมแล้วย้ายไปอยู่วัดใหม่แต่ยังไม่ยอมสึกครับด้านแม่ชีรินนะครับก็ไปร้องที่หมอปลากับแล้วก็หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าเนี่ยฉันมีหลักฐานนะเป็นคลิปเสียงสนทนานะการบรรเลงเพลงอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นเพลงรัก
เพลงรักอะไรอ่ะ
ตอนที่มีความสัมพันธ์กันครั้งแรก
อุ้ยตายเอาลองดูหน่อยคุณผู้ชมครับ
ค่ะถ้าย้อนไปนะคะก่อนหน้านี้ทางอดีตแม่ชีรินไปแจ้งความที่สภ.นิคมคำสร้อยให้เอาผิดกับพระพลฐานที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตัวเองแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมษาปีห้าแปดค่ะจุดที่มีเพศสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็จะเป็นจุดนี้คือลานพญานาคหลังจากนั้นมีการตั้งคณะกรรมการแล้วก็มีมติให้พระพลต้องอาบัติสังฆาทิเศษให้ออกจากวัดภายในเจ็ดวันล่าสุดทีมข่าวได้ข้อมูลว่าพระพลเดินทางไปจำวัดอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งเพื่อปริวาสกรรมก็คือการให้พระพลชำระศีลของตัวเองให้บริสุทธิ์โดยที่ยังไม่มีการลาสิกขาแต่ว่าหลังจากที่เป็นประเด็นขึ้นมาค่ะทางพระพลก็จะมีการกล่าวหาว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่อดีตแม่ชีรินได้ออกมาแฉแล้วก็ท้าพิสูจน์ด้วยที่อดีตแม่ชีรินบอกว่าทางพระพลจะมีตำหนิอยู่สองจุดก็คือที่ก้นกับที่อวัยวะเพศก็เปิดให้ดูปรากฏว่ากรรมการที่เข้าไปดูก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรอย่างที่อดีตแม่ชีรินบอก
อุ้ยตายพิสูจน์กันแล้วเหรอ
พิสูจน์เปิดดู
อุ้ยตาย
ใช่ค่ะ
อืม
พอเปิดดูท่านยังบอกว่า ไม่แน่ใจว่าสามหรือสี่คนหกตาหรือแปดตาที่ดูแล้วไม่เห็นตำหนิที่ก้น
อืม
ไม่เห็นตำหนิที่อวัยวะเพศ
เธอบอกว่ามันมีติ่ง
มันมีติ่ง
มีติ่งมีติ่งตอนนั้น
ค่ะ
อ่าตอนผมไม่ได้มานะวันนั้นพี่ไม่ได้มาแต่วันนั้นเป็นปุ้ยเป็นคุณปุ้ยรสรินทำนะครับแต่ก็แอบแอบดูอยู่ได้ยินเรื่องติ่งติ่งอะไรผมก็ไม่รู้
น้องปุ้ย ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ตามเรื่องนี้เหมือนกันแล้วยังไงต่อพี่หมวย
แล้วหลังจากนั้นนะคะทางอดีตแม่ชีรินก็บอกว่าก็จะถูกข่มขู่ทางพระพลก็บอกว่าเธอเป็นบ้าที่ออกมาแฉเรื่องนี้เธอก็เลยเอาหลักฐานใหม่ไปขอความเป็นธรรมกับหมอปลาและหลวงพี่น้ำฝนเป็นหลักฐานคลิปเสียงที่อดีตแม่ชีรินสนทนากับผู้ชายคนหนึ่งเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ครั้งแรกว่าเกิดขึ้นวันเวลาไหนซึ่งต้องมีการดูฤกษ์งามยามดีมีการทำพิธีกรรมบางอย่างก่อนที่จะมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง แล้วเสียงของฝ่ายชายมีการพรรณนาพูดถึงความรักความรู้สึกที่มีต่ออดีตแม่ชีริน
อุ้ยตาย
ลองฟังกันไหมคะ
อ่ะฟังฟังฟังหน่อยสิ หน่อยสิ
ผมไม่สามารถที่จะเห็นหน้าคุณ ไม่สามารถที่จะเหมือนเดิมได้ เพราะมันเล่นเฟซเล่นไลน์ไม่ได้ ผมอยากเจอหน้าน้ำริน ผมก็ได้แต่นึกถึงความรู้สึก นึกถึงภาพเขา นึกถึงตอนที่เขาพาแม่มารักษา ผ่านวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ผมนึกถึงตอนนั้นตลอด ตอนที่พ่อแม่เขานอนอยู่ในศาลา ผมจับมือเขาครั้งแรก ผมไม่เคยคิดว่าเขาจะกล้าให้ผมจับมือด้วยซ้ำ เพราะผมไม่คิดว่าผมกล้าได้ยังไง ผมกล้าจับมือเขามันเหมือนผมจูงมือเขาไปพร้อมกัน ผมนึกถึงตอนนั้นผมกลับมีความสุข วันที่สิบเอ็ดพฤษภาเป็นวันแรก วันไหนเป็นวันที่ผมเปิดคุณ
เสียงสะอื้น
ค่ะ
เสียงสะอื้นหรือเสียงครางเลยพี่หมวย สะอื้นใช่ไหม
สะอื้นตอนนี้รำพึงรำพัน
เป็นวันแรกที่
เหรอ
ที่ผมมีความสุขมากๆเพราะผมไม่มีความระแวงผมเข้าใกล้เขามันจะหอมผมไม่เคยมีกลิ่นเลยกลิ่นตัวเขาก็
อะไร
ความงาม ในจิตใจของเขา คือผมคิดไปเอง มันเหมือนเขาเป็นเทพกลิ่นเขาถึงหอมแบบนั้น
นั่นไง เป็นเทพเห็นไหมล่ะ
มีความรู้สึกว่าผมได้เปิดบริสุทธิ์บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจใจที่บริสุทธิ์
อุ้ยตายเปิดบริสุทธิ์เห็นไหมล่ะ อุ้ยตายแล้วเปิดบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจ
แต่ก่อน ผมไม่เคยข้างใน
อุ้ยตาย
จะต้องมาจุดธูปขอปู่ ขอ
อุ้ยจุดธูปขอปู่
ข้างในกับเขาตอนจะมีอะไรกับเขา
ตายแล้ว
ผมก็จุดธูปขอปู่
ต้องขอปู่ก่อนถึงจะ
ขอให้ผมได้สร้างบุญบารมีครับ
ถึงจะเสร็จสมรมหมายภายใน
ขอให้ปู่ได้อย่าได้ปิด
ต้องทำพิธีกรรมก่อน
อุ้ยตาย
กั้นเส้นทางของผมถ้าปู่อนุญาตแสดงว่าผมสร้างต่อได้
อุ้ยตายพี่หมวย
ผมจำคำอธิษฐานผมวันนั้นได้เลยถ้าท่านไม่อนุญาตการสร้างมันหยุดไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันจะไปต่ออีกไม่ได้ ท่านจะปิดคนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ให้คนเข้าวัดเลยก็ได้แต่นี้ท่านไม่เคยปิดผมเลยการสร้างไปต่อได้เรื่อยๆจนผมกลับมาเสีย
อุ้ยตายแล้วพี่หมวยคุณผู้ชมยังไงครับเนี่ย
อืม <laughs>
ฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่ไหมเสียง ฮะ
ทางอดีตแม่ชียืนยัน
ไม่ได้ไปกล่าวหาท่านใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยตาย พี่หมวยต้องขอปู่นะ
ต้องจุดธูปขอปู่ก่อน
ต้องจุดธูปขอปู่ก่อนถึงจะแบบเสร็จสมอารมณ์หมายกันแบบว่าอุ้ยตายแล้ว หึ
<laughs> แล้วก็บอกวันที่มาด้วยว่าวันไหนที่มี
เปิด
ความสัมพันธ์ครั้งแรกเปิดบริสุทธิ์
เปิดบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจ
ค่ะ
กลิ่นหอมมาก
สิบเอ็ด พฤษภาคม
ตายแล้ว เนี่ยแหละคุณผู้ชมครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ คือหมอปลาเองเนี่ยนะครับบอกบอกว่าดูจากการกระทำแล้วเนี่ยนะหากเป็นพระพลทำจริงๆเนี่ยก็เชื่อว่าอุบายของพระพลเนี่ยที่ใช้หว่านล้อมแม่ชีให้หลงเชื่อเนี่ยแล้วก็ยอมมีอะไรด้วยคือการเอาเรื่องราวของพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะพื้นฐานแม่ชีรินเนี่ยมีความเชื่อเรื่องราวของพญานาคเหล่านี้อยู่แล้วพอเจอพระที่ตัวเองเคารพนับถือและเอาเรื่องนี้มากล่าวอ้างมาหว่านล้อมก็เลยทำให้แม่ชีรินเนี่ยหลงเชื่อและยอมมีสัมพันธ์ด้วยแต่พอแม่ชีรินเนี่ยเริ่มรู้ตัวนะและพยายามตีตัวออกห่างก็ทำให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยมาซึ่งพระพลเองเนี่ยก็พยายามจะข่มขู่อยู่บ่อยครั้งว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปลับเนี่ยไปปล่อยในเน็ตนะทำให้แม่ชีรินเนี่ยต้องยอมมาโดยตลอดกระทั่งทนไม่ไหวเอาเรื่องนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อแต่ทางพระพลก็ยังไม่ยอมสึกทำเพียงแค่ย้ายไปอยู่วัดอื่นซึ่งหมอปลาบอกว่าไอ้ตนเองเนี่ยมองว่าเดี๋ยวพอกระแสข่าวมันเงียบไปพระพลเนี่ยมันก็จะกลับย้ายไปอยู่วัดเดิม ส่วนการทำพิธีกรรมจุดธูปสาบานปักธูปกลับหัวเชื่อว่าทำเพื่อให้ตัวเองนั้นกลับมาอยู่วัดเดิมได้ นี่เอาลองฟังดูนะ
เหมือนเข้าข้างกันหรือเปล่าซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเสี่ยพลน่ะ เขามีพฤติกรรมยังไงแต่ก็ยังบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถึงขั้นต้องสึกแล้วผมก็ได้ข่าวก็มีเจ้าหน้าที่บางคนน่ะช่วยเหลือกันความจริงนะไอ้คลิปเสียงวันนี้ที่เราได้มาเนี่ย เขาไม่ต้องการที่จะมาเปิดอะไรเลยนะเพราะเขาเชื่อว่าไอ้ตอนไอ้เรื่องราวที่ส่งไปน่ะมันต้องสึกได้แล้วความจริงตัวของอดีตแม่ชีเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะแฉเลยตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่คิดจะแฉแต่เขาอยู่ไม่ได้แล้วเสี่ยพลเนี่ยคุกคามกับทุกที่เวลาเขาจะไปอยู่วัดอื่นก็จะต้องโทรศัพท์ ไปบอกทางต้นสังกัดว่าผู้หญิงคนนี้เลแบบนู้นเลแบบนี้ชั่วแบบนู้นชั่วแบบนี้ จนเขาไม่ไหวและก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นข่าวด้วย ก่อนหน้านี้ก็ส่งไปแล้วแต่มันเงียบเลยครับก็เลยต้องมาออกสื่อ
อ้าวลองฟังเสียงแม่ชีรินดูบ้างนะว่าแม่ชีรินก็ว่ายังไงเอาฟังดูฮะ
ก็ตามขบวนการนั่นแหละแต่เราก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่า พระบางรูปก็ยังปกป้องท่านพลอยู่เราก็เลยอยากได้พระที่เพื่อนจะไปช่วยเราจริงๆก็ได้ช่วยพระพุทธศาสนาด้วยอยากให้เขาสำนึกแล้วยอมรับเองแต่เขาก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาทำก็เลยจำเป็นต้องเอาออกมาค่ะตอนนี้ก็ดำเนินการทั้งทั้งด้านฆราวาสแล้วก็ด้านคณะสงฆ์มีมีคนแถวบ้านมาเล่าให้ฟังว่าเขาจะเอาถึงขั้นชีวิต ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะให้ติดคุกลูกศิษย์พูดต่อๆกันออกมานะคะในตัวพระพลเองเราก็ไม่ได้ยินแต่คนที่มาพูดคือปากต่อปากนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูด
อ้าวโอเคแล้วก็ยังมีคลิป เป็นเสียงของเขาบอกว่าเป็นพระพล นะฮะแล้วก็คร่ำครวญเพลงนะฮะ ชื่อเพลงว่า จีวรซับน้ำตา เชิญรับฟังรับชมครับ
เจ้าเป็นหยัง กะเดียกะดอ อ้ายขอบ่ได้จักอย่าง สามดีสี่ไข่ เป็นจังใด ไม่ได้ เศร้า ลา ยามอ้ายที่เจอปัญหา เจ้าคือมันจากไกล ด่ากันสุมือ มางดแท้นอหัวใจ หรือว่าเจ้ามีผู้ใด อยู่ทางไกลนะบ่นอ สิเปลี่ยนฮอดโทรศัพท์ บ่คิดสิกลับ เลยพ่อ
ดูล่ามภาษามือเราสิ
หรือเจ้า มีคนเฝ้า รอ เพียงแต่บ่
มันมีเพลงนี้จริงๆเหรอพี่
ให้อายได้เห็น
นั่นไงจีวรซับน้ำตาเห็นไหมล่ะ
ใจดำแทบ
อ่ามานี่
โอ้
เป็นไงคุณผู้ชม
คิดท้อบ่น้อ
เพราะไหมล่ะ
เนื้อเย็น
ค่ะ
เห็นไหม จะเป็นให้ได้นะไอ้นักร้องเนี่ย ฮะ
ไป
ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปหนึ่งนี่ใช่ไหมคะ
ข้างนอกแล้ว
อันนั้นของพี่ปูป่ะ
อ่าใช่
เพลง ใช่ไหมพี่ปูพงศิษฐ์
ใช่ค่ะ อืม
พี่นั่งดูอยู่พอดีวันนั้น
เจ้าเป็น
ค่ะ
ไม่ได้มานะแต่นั่งดูอยู่อุ้ยตายร้องเพราะนะ
ค่ะ
ฟังไม่ออกเลยเป็นเพลงอะไรวะนะ นี่เรื่องราวของพระพล นะทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางผู้สื่อข่าวก็ไปที่วัดด่านแต้นะฮะที่ อำเภอนิคมคำสร้อยนะ ก็ปรากฏว่าทางฝั่งของพระลูกวัดก็บอกเลยบอกว่าตอนนี้นี่ ทางเจ้าวาดสั่งแล้วบอกว่าไม่ให้พระพลให้คงให้ข่าวอะไรแล้วนะครับเพราะเป็นข้อบังคับนะ ว่าอย่างนั้นเอาฟังดูนะฮะ ไม่มีเสียงนะเอาไม่เป็นไร แล้วไอ้ลานพญานาคนั้นยังเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะ
ได้ถูกปรับปรุง
ปรับปรุงไปแล้วนะ
ค่ะ
แล้วพระพลเนี่ย ชอบเอาดอเหลือเกิน เอาดอตลอดเวลาเห็นเขาวันนั้นดูอยู่เนี่ย
ค่ะ
นี่ลานพญานาคใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยนะพระนะพาน้องชมวิวตลอดเวลานี่ไม่ได้นะพระนะ อ่า
อืม
น้ำคงน้ำค้างมันลงเดี๋ยวพระจะเป็นหวัดไม่ดีหรอกด้วยความเป็นห่วงอย่างพี่หน่วง
อืม ค่ะ
พักสักครู่นะเดี๋ยวกลับ